สวัสดีครับ วันนี้อยากชวนทุกคนมาฟังโอวาทธรรมของหลวงปู่ขาวอนาลโย ที่ลึกซึ้งและเตือนใจเราได้อย่างดี หลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่า คนอกตัญญูที่สุดในโลกนี้ก็คือร่างกายของเราเอง เราลองสังเกตดูนะครับ ตั้งแต่เกิดมาเราพยายามดูแลร่างกายนี้ทุกอย่าง หาของกินอร่อยๆให้มันกิน หาที่นอนสบายๆให้มันนอน หาเสื้อผ้าสวยๆให้มันใส่ พอมันเจ็บป่วย เราก็หาหมอดีๆมารักษา แต่สุดท้ายร่างกายตอบแทนเราด้วยอะไร มันตอบแทนเราด้วยความแก่ ความเจ็บ และความตาย ไม่ว่าเราจะพยายามมากแค่ไหน มันก็ไม่เชื่อฟังเรา นี่แหละ ร่างกายคือตัวอกตัญญู แล้วตัวกตัญญูล่ะอยู่ที่ไหน หลวงปู่ขาวท่านว่า ก็คือใจของเราเอง ใจนี้แม้จะจับต้องไม่ได้ แต่ถ้าเราบำรุงมันให้ดี ฝึกสมาธิ ฝึกปัญญา เติมเต็มด้วยเมตตาและความดีงาม ใจนี้จะตอบแทนเราด้วยความสงบ ความเบิกบาน และความสุขที่แท้จริง ในวันที่เราป่วย ในวันที่ใกล้จะตาย หรือวันที่ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ถ้าใจได้รับการฝึกมาดีแล้ว ใจจะเป็นเพื่อนแท้ที่คอยกตัญญูตอบแทนเรา ใจที่ฝึกด้วยธรรมะจะทำให้เราเห็นความจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป พอเห็นอย่างนี้ใจก็จะวางลงได้ ไม่ทุกข์ ไม่หนัก เพราะแท้จริงแล้ว ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว สุขหรือทุกข์ขึ้นอยู่กับใจของเรานั่นเอง